เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
แบบฝึกหัด สองจุดห้า ก นะคะ จงเขียนช่วงต่อไปนี้ในรูปของเซต พร้อมทั้งแสดงช่วงของช่วงด้วยกราฟบนเส้นจำนวน อ่า ให้เขียนช่วงเนาะในรูปของเซตแล้วก็เขียนกราฟ ช่วง ปิด ลบสามถึงเปิดหนึ่งใช่ปะ ถ้าเขียนอยู่ในรูปของเซตเราก็จะเขียนว่ามันคือเซตของ x โดยที่ x มันจะต้องอยู่ระหว่างลบสามกับหนึ่ง x มันก็ต้องมากกว่าลบสามใช่ปะ แต่อันเนี้ยมันเป็นช่วงปิด มันก็เลยต้องมากกว่าเท่ากับ แล้วก็ x ต้องน้อยกว่าหนึ่ง แต่มันเป็นช่วงเปิดก็เลยเป็น น้อยกว่าหนึ่งไปเลย ก็ได้ว่าเป็นเซตของ x นะ โดยที่ x มากกว่าเท่ากับลบสาม แล้วก็น้อยกว่าหนึ่ง ถ้าเขียนบนเส้น เขียนด้วยช่วง เขียนช่วงด้วยกราฟเนาะ เขียนช่วงด้วยกราฟบนเส้นจำนวน อ่ะ มันคือตั้งแต่ลบสามถึงหนึ่ง ช่วงปิดลบสามก็คืออย่างนี้เนาะ ถึง หนึ่ง หนึ่งเป็นช่วงเปิดเราก็จะเป็นแบบโปร่ง อันนี้แบบทึบ แบบโปร่งคือหมายถึงเราไม่เอาตรงจุดที่มันเป็นหนึ่ง แต่แบบทึบคือเราเอาจุดที่มันเป็นลบสามนะ เราเอาค่าลบสาม แต่อันนี้คือเราไม่เอาค่าหนึ่ง แต่เราเอา ช่วงที่มัน เข้าใกล้ตรงค่าหนึ่งละ แต่ไม่เอาค่าหนึ่ง อืม ก็เลยได้เป็นช่วงแบบนี้เนาะ แสดงช่วงบนเส้นจำนวน อ่า ส่วนข้อที่สอง ข้อที่สองคือช่วงเปิดลบสองถึง เปิด infinity มันคือ ถ้าเขียนเป็นเซตก็คือเซตของ x โดยที่ x จะต้องอยู่ระหว่างลบสองถึง infinity ใช่ปะ แสดงว่า x มันจะต้องน้อยกว่าลบสองถูกไหม แล้ว x ก็ ไม่ใช่สิ x ต้องมากกว่าลบสอง อ่า x มากกว่าลบสอง แต่ว่ามากกว่าแล้วเราเอาลบสองปะ เราไม่เอาเพราะมันเป็นช่วงเปิด เราก็เลยไม่เอาลบสอง ก็เลยเป็น x มากกว่าลบสอง แล้วมัน x มันสุดที่ไหน มันสุดที่ infinity นู่นเลยถูกปะ เราก็แค่บอกว่า x มันมากกว่าลบสองก็เพียงพอ เวลาเราเขียน เส้นจำนวนเราก็เขียนตรงนี้เป็นลบสอง x มากกว่าลบสอง แต่ x จะเป็นลบสองไม่ได้ เราก็เลยเขียนในลักษณะแบบนี้ ก็คือ x มัน มากกว่าลบสองนะ แต่ x ก็ไปสิ้นสุดที่ infinity ถูกปะ ก็เลยเขียนเป็นหัวลูกศรแบบนี้ คราวนี้ช่วงปิดสี่ถึงปิดเจ็ดบ้าง ที่พี่บอกปิดสี่ถึงปิดเจ็ดคืออาจจะบอกว่าช่วงปิดสี่ถึงเจ็ดก็ได้แต่ว่าพี่พยายามเน้นว่ามันปิดอะไรเปิดอะไรประมาณนี้มันจะได้แบบไม่สับสน ช่วงปิดสี่ถึงปิดเจ็ดก็คือเป็นเซตของ x โดยที่ x เนี่ยนะต้องอยู่ระหว่างสี่กับเจ็ดถูกไหม x มันก็เลยต้องมากกว่าสี่แล้วมันก็ต้องน้อยกว่าเจ็ด แต่มันเป็นช่วงปิดถูกปะถ้าช่วงปิดเราก็เอาค่าที่มันเป็นสี่ด้วยเอา ค่าที่มันเป็นเจ็ดด้วย ก็เลยได้ว่า x มันต้องมากกว่าเท่ากับสี่แต่น้อยกว่าเท่ากับเจ็ด อืม ก็เขียน สี่ถึงเจ็ด ต้องเขียนหัวทึบถูกปะเพราะเราเอาจุดที่มันเป็นสี่แล้วเราก็เอาจุดที่มันเป็นเจ็ดด้วย ก็เป็นช่วงนี้ ปิดสี่ถึงปิดเจ็ด ข้อสี่ ข้อสี่ช่วงเปิดลบสามถึงเปิดศูนย์เนาะ ถ้าเราเขียนเป็นเซตมันก็คือเซตของ x โดยที่ x เนี่ยมันอยู่ระหว่างลบสามกับศูนย์ x ก็ต้องมากกว่าลบสามแล้ว x ก็ต้องมากกว่า x ต้องน้อยกว่าศูนย์ แต่มันเอาจุดที่มันเป็นลบสามไหมไม่เอาถูกปะแล้วมันก็ไม่เอาจุดที่มันเป็นศูนย์ด้วย ถ้าเราเขียนบนเส้นจำนวน อ่าลบสามกับศูนย์ จุดที่มันเป็นลบสามเราไม่เอาเราก็เลยเขียนวงกลมที่เป็นโปร่งเนาะจุดที่มันเป็นศูนย์เราก็ไม่เอาก็เขียนเป็นวงกลมเปิด แล้วก็เป็นช่วงระหว่างลบสามถึงศูนย์ก็ได้ กราฟรูปแบบนี้ คราวนี้ข้อห้า ข้อห้าคือช่วงเปิดลบ infinity ถึงเปิดลบสาม ถ้าเขียนในรูปแบบของเซตก็คือเซตของ x โดยที่ x มันอยู่ระหว่างลบ infinity ถึงลบสามใช่ปะ x มันก็เลยน้อยกว่าลบสามแต่ x มันน้อยลงไปเรื่อยๆจนถึง infinity ได้เลยถูกปะ เราก็เลยเขียนแค่ x น้อยกว่าลบสามก็พอ วาดเส้นจำนวนมีลบสาม x น้อยกว่าลบสามแต่เราไม่เอาจุดที่ x เป็นลบสามใช่ปะก็เลยเขียนวงกลมโปร่ง แล้วก็น้อยลงไปเรื่อยๆจนถึงลบ infinity ก็ได้แบบนี้ อืม คราวนี้ข้อหก ข้อหกปิดหนึ่งถึง infinity มันคือ เซตของ x โดยที่ x มันอยู่ระหว่างหนึ่งถึง infinity ใช่ปะ x มันก็เลยต้องมากกว่าเท่ากับหนึ่ง แต่มันมากไปถึง infinity เราก็เลยเขียนแค่มันมากกว่าเท่ากับหนึ่งก็พอ วาดเส้นจำนวน มีจุดที่เป็นหนึ่ง x เท่ากับหนึ่งได้ก็เลยเป็นวงกลมที่มันทึบๆเนาะแล้ว x มันมากกว่าเท่ากับหนึ่งใช่ปะ x ก็เลยมากกว่าหนึ่งไปเรื่อยๆในลักษณะแบบนี้ ข้อที่เจ็ด ข้อที่เจ็ดนะคะ เปิดลบหนึ่งถึงปิดสี่ มันคือเซตของ x โดยที่ x มันมากกว่าลบหนึ่งแต่มันน้อยกว่าเท่ากับสี่ มันมากกว่าลบหนึ่งใช่ไหมน้อยกว่าเท่ากับสี่แสดงว่า x เป็นลบหนึ่งได้ปะ เป็นไม่ได้เนอะช่วงเปิดเราไม่เอาที่ค่า x เป็นจุดนั้นช่วงปิดคือสี่ก็คือเท่ากับสี่ได้ก็เลยเป็นจุดทึบ ระหว่างลบหนึ่งถึงสี่ก็เลยเป็นช่วงนี้ นั่นเอง x มากกว่าลบหนึ่งแล้วก็ x น้อยกว่าเท่ากับสี่ ส่วนข้อแปด ข้อแปดนะคะถ้าเราจะเขียนในรูปของเซต ของเปิดลบ infinity ถึงหนึ่งปิด อ่าถ้าเขียนในรูปของเซตมันก็จะเป็นเซตของ x โดยที่ x เนี่ยนะคะจะต้อง มากกว่าหรือน้อยกว่าหนึ่ง มันต้อง น้อยกว่าใช่ไหมน้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง ซึ่งเราก็จะสามารถเขียนบน เส้นจำนวนได้เป็น ถ้าหนึ่งอยู่ตรงนี้เนาะ หนึ่งจุดที่เป็นหนึ่งเราเอาแล้วก็จากลบ infinity ถึงหนึ่งใช่ปะ แสดงว่ามันสิ้นสุดที่หนึ่ง จากฝั่งซ้ายทั้งหมด มันก็เลยสามารถเขียนบนเส้นจำนวนได้เป็นรูปแบบนี้เนาะ ส่วนข้อสิบ ข้อสิบ เปิดลบสิบถึงลบแปดปิด ถ้าเขียนในรูปของเซตมันก็จะเป็นเซตของ x โดยที่ x เนี่ยนะมันจะต้องอยู่ระหว่างลบสิบกับลบแปดใช่ปะ แต่ว่าจุดที่เป็นลบสิบกับลบแปดเนี่ยเราจะไม่เอาแต่เราจะเอาจุดที่มันอยู่ระหว่างลบสิบกับลบแปด ก็เลยสามารถเขียนบนเส้นจำนวนได้เป็นแบบนี้นั่นเอง จุดลบสิบเราไม่เอาก็เลยเป็นวงกลมโปร่งเนาะ แล้วก็จุดลบแปดเราก็ไม่เอาก็เลยเป็นวงกลมเปิด แต่เราจะเอาในช่วงระหว่างลบสิบถึงลบแปด ส่วนข้อสิบ ข้อสิบ ปิดลบสอง ปิด สองจุดห้า ถึง สี่ ปิด ถ้าเขียนในรูปของเซตก็จะเป็นเซตของ x โดยที่ x เนี่ยจะอยู่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สี่ และ x ก็สามารถเป็น สองจุดห้า ได้ x ก็สามารถเป็น สี่ ได้เช่นกัน ก็เลยเป็น เอ่อ มากกว่าเท่ากับ แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ ถูกปะ ส่วนถ้าเขียนบนเส้นจำนวน มีจุดที่เป็น สองจุดห้า แล้วก็มีจุดที่เป็น สี่ ใช่ไหมคะ จุดที่เป็น สองจุดห้า เราเอา จุดที่เป็น สี่ เราก็เอา อยู่ระหว่าง สองจุดห้า ถึง สี่ ก็จะเป็น รูปแบบนี้ ถ้าเขียนบนเส้นจำนวนเนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห รักเลยอ่ะ